สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ คือสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบ พรรษาแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ติดบริเวณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ มีเนื้อที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ ลักษณะของสวนสมเด็จมีพื้นที่เป็นที่ราบมีความสูงต่ำตามลักษณะเดิมของบริเวณ ภายในสวนมีลำห้วยธรรมชาติสองสาย คือห้วยปูนใหญ่และห้วยปูนน้อย ไหลมาบรรจบกันที่ด้านเหนือของสวน ปัจจุบันได้ใช้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำเพื่อควบคุมระบบน้ำใต้ดิน และดูแลต้นไม้พันไม้ในสวนสมเด็จ และเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำหลายชนิด และใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับระบบชลประทาน พื้นที่เดิมสวนสมเด็จเป็นป่าละเมาะธรรมชาติที่อุดมด้วยพันไม้ที่เป็นไม้มีถิ่นกำเนิดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งไม้ประดู่ พยุง ตะแบก มังคุดป่า ชะพวง และมะซ่าน โดยเฉพาะต้นลำดวนที่มีขึ้นอยู่มากมายในพื้นที่ประมาณ สี่หมื่น ต้น จากการสร้างสวนนี้เองจังหวัดศรีสะเกษจึงได้นำต้นลำดวนมาเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ พื้นที่เดิมของสวนสมเด็จมีส่วนหนึ่งที่เป็นป่าธรรมชาติ ที่มีสัตว์ป่าและนกอาศัยอยู่เดิมแล้วเป็นจำนวนมากและหลากหลายชนิด เช่น กระรอก กระแต อีเห็นลายจุด พังพอน รวมทั้งกระจง ผู้ออกแบบวางผังจึงกำหนดให้คงไว้เป็นแหล่งพักพิงของสัตว์ป่า ปัจจุบันวิทยาลัยได้ดำเนินการจัดสร้างสวนสัตว์เพิ่มเป็นองค์ประกอบของสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ โดยนำสัตว์ป่าของไทยและต่างประเทศ เช่น เม่น กวาง ไก่ฟ้าหลากหลายชนิด นกกระจอกเทศ จระเข้ งู นกแร้ง เต่า รวมทั้งฮิปโปโปเตมัส และสัตว์อื่นๆ อีกจำนวนมากมาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชม อีกทั้งยังเป็นแหล่งทัศนศึกษาของนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดใกล้เคียง สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ เป็นสวนที่มีความเป็นธรรมชาติมาก เนื่องจากเดิมเป็นป่าอยู่แล้ว จึงมีความร่มรื่นและสวยงามเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับการพักผ่อน นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษด้วย